อร์สูตรพิเศษและเยอร์บ้ามาเต้สูตรเฉพาะช่วยเพิ่ม GLP-1 ให้คุณได้ เยอร์บ้ามาเต้สูตรเฉพาะ 1. ช่วยให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดลดลง 2. ช่วยให้อวัยวะต่างๆตอบสนองต่ออินซูลินได้เร็วขึ้น 3. ระดับอินซูลินลดลงเร็วขึ้น 4. ส่งสัญญาณการอิ่มทำให้คุณอิ่มเร็วขึ้น 5. ทำให้น้ำหนักลดลง มีงานวิจัยว่าเยอร์บ้ามาเต้สูตรเฉพาะสามารถเพิ่ม GLP-1 ให้คุณได้ 60-70% ไฟเบอร์สูตรเฉพาะ สร้าง L เซลล์ในลำไส้ แล้ว L เซลล์ไปสร้าง GLP-1 อีกทีหนึ่งไฟเบอร์สูตรเฉพาะทำให้ร่างกายสามารถสร้าง Short Chain Fatty Acid หรือกรดไขมันสายสั้น มีประโยชน์ 4 ข้อดังนี้ 1. GLP-1 ในลำไส้ส่งสัญญาณให้สร้าง L เซลล์เพิ่ม GLP-1 มากขึ้นในหลอดเลือดของคุณ 2. ลำไส้ส่งสัญญาณเพิ่ม GLP-1 ในสมอง 3. ไม่ใช่ทุกไฟเบอร์จะทำแบบนี้ได้นะครับ ต้องเป็นไฟเบอร์ที่แบคทีเรียสามารถย่อยได้ คือไฟเบอร์ที่ละลายน้ำ 4. เมื่อผ่านไป 1-2 ชั่วโมง ระดับ GLP-1 จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก สนใจไฟเบอร์สูตรพิเศษ และเยอร์บ้ามาเต้สูตรเฉพาะ พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะครับ